สวัสดีครับผมอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีวันนี้มาพบกันในรายการรัฐบาลเล่าเรื่องโดยนารีสโมสรเรื่องแรกเป็นมติคณะรัฐมนตรีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่เห็นชอบหลักการเสนอพระนามพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรคือในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือที่เราเรียกกันรู้จักชื่อว่าเป็นยูเนสโกประกาศยกย่องและร่วมเฉลิมฉลองในวาระ 100 ปีวันพระบรมราชสมภพในปี 2570 โดยให้กระทรวงศึกษาธิการเป็นหน่วยงานหลักในการจัดทำร่างเอกสารเสนอพระนามต่อองค์การยูเนสโกต่อไปซึ่งในเรื่องนี้ทางด้านกระทรวงศึกษาธิการได้มีการจัดการประชุมหารือร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นต้นมีมติเห็นชอบการเสนอพระนามของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้ทางด้านองค์การยูเนสโกประกาศยกย่องร่วมเฉลิมฉลองในวาระที่จะครบ 100 ปีวันพระราชสมภพซึ่งก็จะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2570 เนื่องจากทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นต่อประเทศไทยทรงอุทิศพระองค์เพื่อปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพระสงฆ์นิกรนอกจากนี้พระราชกรณียกิจของพระองค์สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และการดำเนินงานขององค์การยูเนสโกทั้ง 5 ด้านคือการศึกษาวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์และก็สื่อสารมวลชนตลอดจนมีเป้าหมายเพื่อการส่งเสริมสันติภาพความเท่าเทียมและการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งนานาชาติและองค์การระหว่างประเทศต่างๆให้การยอมรับในฐานะพระมหากษัตริย์นักพัฒนาโดยกระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมการดำเนินงานต่างๆเพื่อที่จะส่งให้กับทางด้านยูเนสโกแล้วในขณะนี้ประเทศไทยเองก็มีบุคคลสำคัญที่ได้รับการประกาศยกย่องและร่วมเฉลิมฉลองโดยองค์การยูเนสโกได้ดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาอย่างเช่นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งรัฐบาลเองก็รับเป็นเจ้าภาพจัดงานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ100 ปีในช่วงที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันประสูติเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาครับ ต่อมาเป็นอีกมติคณะรัฐมนตรีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรับทราบการถวายพระราชสมัญญาพระอัครราชูปถัมภิกาการจดหมายเหตุไทยแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงให้ความสนพระราชหฤทัยและอุปถัมภ์งานจดหมายเหตุไทยทั้งนี้เป็นเนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปีการสถาปนาหอจดหมายเหตุแห่งชาติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงให้ความสนพระราชหฤทัยและอุปถัมภ์งานจดหมายเหตุไทยทั้งพระราชทานพระราชดำรัสแนะนำเกี่ยวกับวิทยาการและเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้านจดหมายเหตุอันเป็นคุณานุปการต่อการพัฒนางานอนุรักษ์เอกสารจดหมายเหตุตลอดจนทรงให้ความสำคัญต่อการจัดหลักสูตรวิชาจดหมายเหตุในสถาบันอุดมศึกษาของประเทศไทยเพื่อผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถในการจัดการและการวิจัยด้านจดหมายเหตุเพื่อพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศตามแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาค้นคว้าของอนุชนรุ่นหลังโดยในเรื่องนี้ทางด้านคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติจะได้ดำเนินการเนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปีหอจดหมายเหตุแห่งชาติโดยจะได้ดำเนินงานถวายพระราชสมัญญาให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติครับ ต่อมาเป็นเรื่องที่อยากจะขอประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนลูกหนี้ที่มีหนี้ค้างชำระเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ผ่านสถาบันที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาหนี้สินเบ็ดเสร็จในที่เดียวซึ่งในเรื่องนี้ทางด้านธนาคารแห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกับสมาคมธนาคารไทยสมาคมธนาคารนานาชาติผู้ประกอบธุรกิจบัตรเครดิตและธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันและก็บริษัทสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดจัดให้มีโครงการคลินิกแก้หนี้เพื่อให้ลูกหนี้ที่มีหนี้ค้างชำระสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินได้เบ็ดเสร็จในที่เดียวควบคู่กับการส่งเสริมความรู้ทางการเงินและได้ปรับเกณฑ์การช่วยเหลือลูกหนี้ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสำหรับคุณสมบัติผู้เข้าโครงการก็จะต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีรายได้อายุไม่เกิน 70 ปี เป็นหนี้เสียบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันของสถาบันที่เข้าร่วมโครงการเป็นหนี้เสียหรือว่าเป็น NPL ที่ค้างชำระมากกว่า 120 วันเป็นหนี้รวมไม่เกิน 2 ล้านบาทและสุดท้ายก็คือว่าไม่เป็นบุคคลล้มละลายทั้งนี้การปรับปรุงโครงการดังกล่าวมีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาเป็นต้นไปโดยประชาชนที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลหรือสมัครผ่านเว็บไซต์ www.clinickkaeni.com หรือที่ call center 1443 ได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 1 ทุ่มได้ทุกวันเลยนะครับ อีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่อยากจะขอเตือนนะครับให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมหรือว่า Fake News ที่มีการระบุว่ารัฐบาลทบทวนสิทธิ์โอนเงินเข้าบัญชี 5,000 บาทซึ่งก็จะเกิดขึ้นภายในเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งก็อยากที่จะขอแนะนำนะครับว่าอย่าแชร์ต่อเพื่อป้องกันการสับสนและก็การเข้าใจผิดด้วยซึ่งในเรื่องนี้ทางรัฐบาลและก็กระทรวงการคลังก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีนโยบายที่จะโอนเงินหรือว่าแจกเงิน 5,000 บาทเข้าบัญชีในเดือนมิถุนายนนี้แต่อย่างใดเป็นข่าวปลอมจากผู้ไม่หวังดีดังนั้นจึงขอให้ประชาชนอย่าได้หลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและก็อยากที่จะขอความร่วมมือนะครับว่าในส่วนของที่เกี่ยวกับข่าวเท็จหรือว่า Fake News เนี่ยอย่าได้ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จดังกล่าวในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสับสนและก็ความเข้าใจผิดที่อาจจะขยายไปในวงกว้างเพิ่มขึ้นทั้งนี้เมื่อประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารใดๆมาแล้วก็อยากที่จะให้ตรวจสอบหากมีความสงสัยหรือไม่แน่ใจในข้อมูลเหล่านั้นขอให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงและความถูกต้องจากหน่วยงานเจ้าของเรื่องหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนเผยแพร่หรือแชร์ข้อมูลออกไปให้บุคคลอื่นเพราะว่าหากแชร์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนอกจากจะก่อให้เกิดความสับสนแล้วอาจจะนำไปสู่การหลอกลวงสร้างความเสียหายแก่ประชาชนสำหรับภารกิจที่สำคัญของท่านนายกรัฐมนตรีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่น่าสนใจก็คือมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำชาวนาองค์กรชาวนาที่ได้รับรางวัลเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปีพ.ศ. 2566 เข้าเยี่ยมคารวะท่านนายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสวันข้าวและชาวนาแห่งชาติเพื่อรับฟังนโยบายด้านการข้าวสำหรับเป็นแนวทางในการปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสมและเป็นขวัญกำลังใจแก่เกษตรกรชาวนาซึ่งเป็นอาชีพหลักที่สำคัญของประเทศไทยมาอย่างยาวนานซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้แสดงความห่วงใยเกษตรกรและชาวนาไทยเพราะถือว่าเป็นกำลังสำคัญของประเทศไทยในการผลิตอาหารและข้าวเพื่อเลี้ยงดูคนในประเทศและสามารถส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศนำรายได้กลับเข้ามาซึ่งความห่วงใยขณะนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีมีก็คือเรื่องของปุ๋ยที่มีราคาสูงรวมถึงเรื่องของพลังงานซึ่งต้องชื่นชมทุกคนที่ยังสู้แล้วก็ขอบคุณเกษตรกรสถาบันเกษตรกรศูนย์ข้าวชุมชนต่างๆรวมทั้งกรมการข้าวและหน่วยงานภาครัฐต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันทำงานกับรัฐบาลปัจจุบันมาอย่างต่อเนื่องในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติและเกิดประโยชน์ต่อประชาชนซึ่งเกิดผลเป็นรูปธรรมในหลายเรื่อง ทั้งเรื่องของการสนับสนุนให้เกษตรกรชาวนามีการรวมกลุ่มกันในการทำเกษตรแปลงใหญ่หรือว่านาแปลงใหญ่การสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือทางการเกษตรและเทคโนโลยีเข้าไปช่วยพัฒนาด้านการเกษตรการลดต้นทุนการผลิตการส่งเสริมเรื่องของปุ๋ยจุลินทรีย์แทนการใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อลดการนำเข้าปุ๋ยเคมีจากต่างประเทศซึ่งมีราคาแพงรวมถึงการพัฒนาข้าวพันธุ์ต่างๆที่มีคุณภาพสอดคล้องกับสภาพพื้นที่และปริมาณน้ำการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบของประเทศให้เพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคและการทำการเกษตรการสนับสนุนปลูกพืชอื่นๆหลังการทำนาการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการลดการเผาเศษวัชพืชทางการเกษตรต่างๆเพื่อป้องกันปัญหามลพิษและฝุ่น PM 2.5 เป็นต้นซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้ย้ำถึงการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของรัฐบาลว่าคำนึงถึงประโยชน์ที่เกษตรกรและประชาชนจะได้รับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพยายามหาแนวทางที่จะทำให้เกษตรกรและประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นรวมทั้งการพัฒนาสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับมากขึ้นสำหรับผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับเคลื่อนสินค้า GI ซึ่งจะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีนอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังย้ำให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรให้ถูกต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนดูแลชาวนาในเรื่องของการเช่าที่ดินทำนาให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรที่แท้จริงสามารถเข้าถึงการช่วยเหลือต่างๆจากภาครัฐได้อย่างแท้จริงครับนอกจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรียังได้ย้ำว่าทุกอย่างจะสำเร็จได้ทุกคนต้องร่วมมือกันพร้อมขอให้ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับองค์กรชาวนาต่างๆและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสรุปความต้องการและแผนการดำเนินการด้านการเกษตรต่างๆทั้งระบบตั้งแต่ต้นทางกลางทางจนถึงปลายทางรวมถึงอุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้นและความก้าวหน้าของการดำเนินโครงการต่างๆที่ทุกคนจะร่วมกันขับเคลื่อนในระยะต่อไปเพื่อให้รัฐบาลปัจจุบันจะได้นำข้อมูลดังกล่าวส่งให้กับรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศนำไปพิจารณาดำเนินการต่อไปด้วยซึ่งในเรื่องนี้ทางด้านผู้แทนเกษตรกรก็ได้กล่าวขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลที่ห่วงใยและดูแลช่วยเหลือเกษตรกรและชาวนามาอย่างต่อเนื่องผ่านโครงการต่างๆเช่นการสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือและเทคโนโลยีสำหรับช่วยพัฒนาด้านการเกษตรการทำนาแปลงใหญ่การสนับสนุนเรื่องพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพทนต่อสภาพแวดล้อมทั้งแล้งและน้ำท่วมเพื่อให้เกษตรกรได้นำไปเพาะปลูกทำให้ได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นและมีคุณภาพครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับผมอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกรัฐบาลกับรายการรัฐบาลเล่าเรื่องโดยนารีสโมสร